การ์นิเย่และกทมชวนทุกคนมาเพิ่มพื้นที่สีเขียวยกความ green มาไว้ใจกลางเมือง ผ่านประสบการณ์ interactive รูปแบบใหม่ Hop into the Greeniverse ก้าวสู่จักรวาลสีเขียวที่ทุกคนสร้างได้ ระหว่างวันที่ สิบ ถึง สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ลานใบบัวสกายวอล์กสี่แยกประทุมวัน การ์นิเย่แบรนด์สกินแคร์ชั้นนำระดับโลก ด้านความงามจากธรรมชาติ จับมือกับกรุงเทพมหานคร เพิ่มพื้นที่สีเขียวใจกลางกรุง กับครั้งแรกของสวนลอยฟ้า ระหว่างวันที่ สิบ ถึง สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ลานใบบัวสกายวอล์กสี่แยกประทุมวัน ลานทางเชื่อม เอ็ม บี เค และสยาม Discovery ที่งาน Garnier Green Beauty Hop into the Greeniverse ก้าวสู่จักรวาลสีเขียวที่ทุกคนสร้างได้ เพื่อชวนทุกคนตระหนักรักสิ่งแวดล้อม สัมผัสธรรมชาติผ่านประสบการณ์ interactive และเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมสร้างพันธกิจ Green Beauty สายใส่ใจโลกไปด้วยกัน โดยมีสื่อมวลชนแขกผู้มีเกียรติและอินฟลูเอนเซอร์มาร่วมในงานอย่างมากมายค่ะ นิทรรศการสวนลอยฟ้า Garnier Green Beauty Hop into the Greeniverse ก้าวสู่จักรวาลสีเขียวที่ทุกคนสร้างได้ จะพาผู้ชมไปพบกับความ green ห้า โซนที่ใครๆก็สามารถร่วมเป็น greener ได้ง่ายๆใกล้ตัวค่ะ
เมื่อกี้ขึ้นไปดูมาแล้วสวนลอยฟ้าเป็นยังไงบ้าง
โอ้สุดยอดมากๆครับผมก็
โอ้ ใช่
อย่างที่บอกไปปกติเราใช้ชีวิตอยู่ในเมืองนะเราก็จะเจอแต่ตึกแต่ลาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราได้มาเห็นแบบว่า
อืม
เรียกว่า ต้นไม้กลางเมือง
อ่า
โอ้เรารู้สึกว่าแบบเออสดชื่นแล้วก็แปลกใหม่สำหรับคนอย่างเรามาก
ใช่มันช่วยทำให้ผ่อนคลายเนาะรวมถึงอากาศที่มันแบบช่วยทำให้เย็นขึ้นด้วยใช่ครับผมเพิ่มออกซิเจนมากขึ้น
ครับ
คือโดยปกติเป็นคนแบบชอบต้นไม้อะไรพวกนี้ไหมอ่ะ
ชอบปลูกต้นไม้อะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อ๋อให้เปรมดีกว่า
อยู่อยู่แล้วเพราะว่า
โยนเลยเหรอ
<laughs> เยอะเลยเหรอ
โยนเลย
โยนเลยเหรอโยนเลยเหรอ
ไม่เพราะว่าผมมาเป็นคนที่แบบชอบไปเดินป่า
อ่า
เราไปแคมปิ้งเราก็อยู่กับเอ่อต้นไม้บ่อยตีกอล์ฟด้วยเราก็จะอยู่แต่กับต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยใช่
ใช่
ครับผม
แล้ว
อ่าตัดภาพมาที่พี่บุ๋ม
ของบุญ
<laughs> ทะเลนี่ทะเล
ก็
ทะเลเป็นสายทะเลเราใช่แต่มันคือธรรมชาติเหมือนกันใช่ครับผมคือเราก็อยากให้อนุรักษ์ทั้งป่าทั้งธรรมธรรมชาติทั้งหมดนั่นแหละฮะ
ทะเลก็มีป่า อ่า
อ่า
เพื่อเราจะได้มีสุขภาพที่แข็งแรง
อ่าอย่างเมื่อกี้ขึ้นไปชอบในโซนไหนป่ากลางใจเมืองป่าลอยฟ้า
โอ้ยบุญที่จริงชอบทุกโซนแต่โซนที่ชอบชอบที่สุดจะเป็นที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะที่จะมีแสงฉายลงพื้นอ่ะ
ชอบที่โซน ไฟ อ่าเป็นไฟ
แล้วเราจะไปเวลาเดินมันจะเหมือนแบบเหยียบน้ำ
เราอ่าเหยียบน้ำ
ใช่ครับผมมันแบบ
แล้วกราฟิกไฟเขาก็จะเลื่อนตามเราโอ้โทษ
อย่าตีกับไม้นะอย่าตี
แล้ว
ช่วย
แล้วกราฟิกก็จะเลื่อนตามเรา
พี่จะขยับ พี่ไม่รู้พี่ไม่รู้จะขยับไปหนูยังไงแล้วลูก
อ่ะ
อ่า
อ่ะยังไม่ต่อเมื่อกี้เพราะว่า
อ่ะต่อต่อต่อ
กลางวันมันสดชื่นแล้วกลางคืนมันก็จะมีการเล่นกิมมิคอะไรไปเป็นไงบ้างเมื่อกี้
โอ้เล่นไฟ
ใช่ใช่
ที่เปรมบอก
ใช่ครับมันไม่ได้มีแค่ไฟตรงนั้นนะรวมถึงสวนข้างๆด้วยคือต่อนกลางวัน
ใช
อาจจะไม่ได้เปิดเพราะมันก็ไม่เห็นนะนะตอนกลางคืนนะบอกเลยว่าคือแสงไฟมันแบบว่าอลังการอลังการมาก
อ่าอ่า ใช่ครับผมก็เอาจริงคือถ่ายได้ทั้งกลางวันและกลางคืนเลยเหมาะกับสายที่แบบชอบถ่ายถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เราว่าเราว่ามันคือแลนด์มาร์คใหม่ของ
ๆใช่ครับผม
เออ
ที่นี่เลยที่กรุงเทพเลย
ใช่
ไปลองถ่ายถ่ายรูปมาแล้ว
ใจกลางเมืองด้วย โอ้เยอะมากเราถ่ายทุก
ถ่ายมาโอเยอะ
เอ้ย
มุมนะ
เป็นอัลบั้มครับผมว่าจะวางขายอยู่
ใช่
วางขายด้วย
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
คือคืออัลบั้มใครเมื่อกี้ขึ้นไปถ่ายคือแบบแบบ
เอาบุ๋นเปรมครับผมกับการ์นิเย่ครับ
บุญเปรมใช่
เออ
อ่า ล่าสุดดีลงานแล้วล็อกล็อกเลย
อ่ะอยากให้เชิญชวนว่าเขามีจัดถึงวันไหน
อ่าใช่ครับผมก็จะจัดตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่
ครับผม
สิบหกใช่ครับผมก็เอาจริงคืออยากให้ทุกคนมามามาร่วม
สิบหกนี้ครับผมใช่ครับ ใช่ใช่เพราะว่านานๆทีจะมีการจัดกิจกรรมดีๆแบบนี้และการถ่ายรูปผมเชื่อว่าหลายๆคนเด็กๆวัยรุ่นหลายๆคนรวมถึงวัยอื่นๆด้วยก็ชอบถ่ายรูปสามารถมาถ่ายรูปที่นี่ได้ด้วยครับผม
ร่วมงานกับเราเนาะ ถูกต้อง ใช่ครับผม ใช่นอกจากการถ่ายรูปนะครับผมเขายังมีกิจกรรมให้เล่นก็คือการสแกน คิว อาร์ code
ใช่ครับผม
ใช่แล้วก็จะบอกว่าเอ้ยเราเป็น
เราเป็นกระต่ายแบบไหน
ใช่เป็น green แบบไหนเขาจะมีหลาย green ให้เลือกครับผมก็แค่ใส่ข้อมูลไม่นาน
ครับผม ครับผม
มาร่วมสนุกกันได้ครับ
ใช่ครับ
ตั้งแต่สิบเอ็ดโมงจนถึงสี่ทุ่ม
ใช่ครับผมก็ทั้งกลางวันและกลางคืนเลยอย่างที่บอกครับ
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้าง